นี่จะว่าไพ่มานำมัน
ไผ
อ
เอือบ่เตียงบ่
ม ช่างช่างกล้าชวนเพิ่นมาแท้
โอ้วิวข่อยบ่ขึ้นคือหมู่เนาะข่อยก็เอาอาศัยไผเพิ่งบ่เตียงนี่แหละ
อืม วิววิวขึ้นเลยเอาบ่เตียงมานำ
อืม
แม่นนี่น่ะ
โอ้ยเนาะ
เนาะ
เอาซั่นแหละบุญบารมีอยู่ซอยในเด้อซั่น
จ่อยเด้อบ่เตียงเอ้ย
อ่าบ่
เจ้าใกล้จะเปลี่ยนแล้วว่าเสีย
ผลักดันให้ข่อย
อ่า
เห็นบ่
แต่เห็นคลิปนี้ก็
วิวขึ้นแน่
ดันน้องดันนุ่งในเด้อช่วงนี้ ใครดอกอ้ายเรากล้ามอยู่ อืมแน่นทึมๆบาดนี่ คักปานยัง <coughs> ได้แล้วได้ ล้นคักล้นแน่หลาย เนาะ โอ้ย
คุยเอาหลายตอนใหญ่หนู
ยอมยอมเนี่ย เจ็บนี่สิหน่อยนะ โอ้ยนี่กะ เจ็บอยู่บ่ เจ็บบ่
อืม
เจ็บอยู่เนาะสุดยอดเด้อ
มูบ่ขึ้นตามป้อมบ่
ไปโมงเลย
เสียบ่ปะ
โมงเลย
เสียบ่ เอาเนาะสบายดีเด้อป้าเด้อ
เลยเลยเลย
ยังว่า
อืมอวยหน้ามาว่าอุ้ยเราอะเนาะ กินได้มั้ยกันท่ากินชมนั่นโอ้ย อืมเพิ่นเจียวหวานเด้เพิ่นเนาะ
หน้าตาเขา
คือว่าเด้
มันจะบานเด้เวลากินสมหน้าตาเขามันจะ
อืม คือว่าเด้ได้กินได้กินเจียวหวานแล้วนั่งไกลลูกไกลหลานเนาะอืม
มีแฮงแล้วเนาะ
ลูกหลานอยากเจียวบ่เป็ดเจียวจนนั่น
อืมโตโอ้ยมักบ่คือกัน
คอยมากกว่าที่ได้ก่อน
อืมบ่แซนนี่กับ
คอย เกลือชื่อก็ได้
เกลือก็ได้บ่แซนนะ ปวดโพเนาะเอาว่าได้ก็สบายดีนี่แม่ชมเจ้าก็ได้อ่า
สวัสดีเด้อเนาะ
ถ่ายคลิป
สบายดี
อ่า
แล้วบ่สบายดีเด้อ
โดย สบายดีงามๆดีกว่า
เอาเอาอีกแล้ว
เออ
สบายด
เออ
ี
เอาคืนว่ะ
ไปส่งคนเขาเด้อนี่เด้อ
ฮะ
ส่งคนเขา
เนาะ อ่า
ต้องฮ้อนเลย
เนาะ โอ้ยมันฮ้อนแล้วค่อย เนาะพี่น้องมาเด้อกินชมน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ
ระบบ ระบบใหม่
อ่า
นี่บ่แสนเจ้าบ่ต้องย่างนี่ บ่ต้องย่างหาทรายก็ได้นี่
อืมเอา ไว้
ไหน
อืม
เนี่ยมันมีตามตาตามมา
ก่อนจะได้กินชมมื้อนี้ก็ขอบใจทั้งบาบุญเพย
มันนิ่มเลย
แล้วก็ขอบใจทั้งป้าอ๊อด
มันนิ่มมันเลย
อืม บาบุญเพยได้ปลามะขาม
นางมาจับเพิ่นคุยคักคักเนาะ
อืมยังหายยังหายไปดิ
บ่อยู่ของ
มีแต่เพิ่นมาจับเนาะ
อ่า
นี่จะว่าไผมานำมัน
ไผ
อ
เอือบ่เตียงบ่
ม ช่างช่างกล้าชวนเพิ่นมาแท้
โอ้บิวข่อยบ่ขึ้นคือหมู่เนาะข่อยก็เอาอาศัยไผเพิ่งบ่เตียงนี่แหละ
อืม วิววิวขึ้นเลยเอาบ่เตียงมานำ
อืม
แม่นนี่นะ
โอ้เนาะ
เนาะ
เอาฉันละบุญบารมีอยู่ซอยในเด้อฉัน
จ่อยเด้อบ่เตียงเอ้ย
อ่าบ่
เจ้าใกล้สิเปลี่ยนแล้วว่าเห็น
ผลักดันให้ข่อย
อ่า
เห็นบ่
แต่เห็นคลิปนี้กะ
วิวขึ้นแน่
ดันน้องดันนงในเด้อช่วงนี้
น้องนั้นนุ่งนั้นมูลคู่นี่แหละ
อืม
ปาโต
อืม
ใช่ลูกวะ
ฮะ อะไรไงไม่อ่ะ
เออไม่ไม่
อืม
ใส่ก็หาแนวมาก่อนเห็นว่ากันเนาะ
ไว้แล้วก็
ข่อยสิลองใส่ไม้เด้อมื้อนี้เด้อ
อันน้อยไม่ได้เกี่ยวข้าวแล้วเนาะ
แม่น
อืมเครื่องแล้วบ่
ฮะ
เครื่องแล้ว
เรื่องแล้วเดืองไม่ได้แล้ว
อืม
หันเบิดผลนี่นะ
ป้าออดเกี่ยวข้าวเป็นอยู่บ่
เป็นอยู่
โอ้ย
ไปไปบ่ถ้าที่มาหับเอาไปเกี่ยว
ไปกับไป
ไปนอนพูดได้
กันได้บ่แล้วกันเนาะ
นอนก็นอน
ฮะ เอ้าสมมุติเที่ยวมามันก็ มันนี่แล้วสมมติว่าเออนอนคืนหนึ่งสองคืนก็มายามเฮือนเห็นนะ
ข่อยคิดออกแล้ว
ได้เป็น
ได้เนาะเออ แต่มันบัด อ่าหมู่คู่หาเองนี่เด้อ
ใจ
ขึ้นได้บาท
ยังกว่า
เออหมู่
ชวนหมู่ไปน้ำ
อืมหมู่
ไป
เนาะ
ไปนำแล้วลึงเอาแล้ว
นำ
หลายคน
อืม
มันมาเจ้าไปผู้เดียวไหม
ไปผู้เดียวเพิ่นหมอไป
อืม
ใส่หลายคน
ยันนั่นแล้วได้
บ่แล้วยันเหงาพร้อมแหล้ว
สี่ห้าคนนะ
อืม
มันบ่มีแถวนี้
บ่มีบ่ เออ
อึด
กับเบิ่งป้าออดเราก็แบบคือสิแบบหมู่คู่กับบ่หลายดอก
ยังบ่เปิดเลย คือยังบ่เชื่อมบ่
สองคนสิมักอยู่ผู้เดียวแบบเงียบๆแบบสงบเสงี่ยมแบบอืมหาอยู่หากิน เอ่อ ไปผู้เดียวที่นะแม่นบ่ปะ เออ เออ
บ่ได้อยากเปิดบ่ซุมนี้นะ
ได้ยังจะกินมื้อนี้ เก้ากินบ่
แกงไข่
แกงไข่ เอาเลย
อืม
บัดอันบัดบัดโตมันนี่ปล่อยไว้ให้มันไข่ก่อน
อ๋อได้อยู่เนาะ
อืม เออเอามาเด้อบ่เผยเด้อ
ซุมื้อนี้พัฒนาได้
อ่าใส่
สิจื้อเสียงมาเวียดอยู่บ่เนาะบัดนี้เนาะพี่น้องเนาะ
อ่าใส่ไม้เนาะ <laughs> อ่า
อ่า ไปเฮ็ดเสียงก่อนเด้อ
ไปไปใส่เนาะ ฮะพี่น้องเอ้ยเนาะตอนนี้ก็นางจื้อคืออยู่อ่ากระท่อมน้อยทำใจ ของป้าออดเพิ่นเนาะ จังใดก็อ่าขอกราบทักทายสบายดีกับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสุขุสุคน อ่าบ่ว่า เอฟ ซี ทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าทางต่างประเทศนํพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็บ่ได้ขึ้นไปหาสาวนางเนาะอ่าหรือว่าทางเฮือนเอยเวียงแหละเนื่องจาก ญาติเอยเวียงเราก็ อ่าเสียชีวิตไปซั่นเนาะ
อ๋อ
อ่า
แม่น
ฮะ
ญาติบ่
เอาอ่าเราเจ้าในใดใช่
พี่น้อง
พี่น้องเออก็ญาตินั่นแหล้ว เออ เออเว้าถึงว่าว่า เออญาติพี่น้องเนาะอืม
นึกว่าว่างมากันเนาะ
เออญาติพี่น้องเพิ่นเสีย อ่าเพิ่นก็เลยไปส่งสการเอื้อยเราก็เลยว่ามื้อนี้เอื้อยบ่อยู่เฮือนเด้อซั่นเนาะก็เลยบ่ได้ขึ้นไป ใจเย็นๆเด้อพี่น้องเด้อผู้เบิ่งผู้ชมทางเพจทาง YouTube ทางอย่างกะผู้แหละมื้ออื่นผู้แหละเนาะอ่าสิขึ้นไป อ่าหาทางสาวนางเราอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะจักหน่อยสิว่าใช่มื้อนี้คือบ่เห็นขึ้นไปว่าซั่น อ่า คลิปที่ลงไปก็เป็นคลิปที่เมื่อวานนี่พุ่นแหละพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็อยู่เฮือนป้าอ๊อดเราแต่ว่าป้าอ๊อดเราก็ได้รับข่าวดีอีกแล้วมื้อนี้เนาะเมื่อวานนี่ก็ได้รับข่าวดีอีกมื้อนี้มีอีก <coughs> เอ้าขออนุญาตนำ <coughs> อ่าเจ้า ก็ถือว่าครบแม่นบ่บ่แซนบัดนี้ ที่อันเรื่องเฮือนน่ะ ป้าอ๊อดเราน่ะ ยังมีต่อเติมอีกบ่
ครับตอนนี้ก็ยังอยู่เลยมาบ่ตา
อืม
ฟังเบิ่งต่อไปเป็นจังได
แต่ว่าอามามื้อนี้นี่มีผาไม้กระจาดเนาะแล้วก็ไม้นิ้ว สังกะสีพี่น้องเอ้ยแต่กระปูพอทางพอสร้างลุงสร้างเพิ่น อ่าได้อันนี้ก่อนเนาะ
น้ำน้ำ
อืมขอบใจหลายๆ
แขกคนมาแขกคนมากก็ต้องนี่นะทำในให้นะเป็นไรบักคำเจียว
เอ อเถอะ
คือแบบ
ข่อยแซ่บอยู่บ่
อืมแซ่บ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 อืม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 เอาเอาให้เจ้าหังจะมีเจ้าร่ำเจ้ารวยเด้ออ่า
แซ่บอยู่บ่ สาธุเนาะ แม่หมูได้กินนะ
อืมเนาะ
หาหมูกินแล้ว
งานบ่มีอะไรเนาะ
บ่มีแหละบ่มีหลายบัดเลย
อ้าตัวสมชาใจเยอะครับ
สุดยอดของเรา
เข้าใจบ่ อ่าเนาะก็ คือว่าแหละพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวจักหน่อยสิลงไปเบิ่งอ่าทางเฮือนป้าอ๊อดเพิ่น ยินเสียงสร้างเพิ่นตอกทึมๆอยู่ ได้ยินข่าวว่าอ่าน้ำสร้างก๊อกนี่บ่าวสาลีสิเฮ็ดซั่นบ่ ฮะ
โดย
อืมคือบ่าวสาลีคือว่าแห่แห่นี่เอาอยู่พี่ว่าซั่น สิเอาดินแห่ไปได้ดินแห่นี่เฮานี่บ่
เพิ่นว่ากวาดเอาขี้หินแห่
กวดเอานี่ก็ได้เหรอ
โอ้ขี้หินนี่ อืม
มันบ่มีแนวกวาดจกบ่มีจก
โอ้เจ้าเจ้ายังบ่มีจก
ยัง
โอ้ เอาอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือเจ้ายังขาดหยังเนี่ยป่ะ ฮะ
อันใด
เอาอุปกรณ์เครื่องมือเจ้าได้แบบว่าเครื่องใช้แบบ เป็นผ้าเป็นจกเป็นจวกเป็นเชียมช่างน้ำน่ะมีเบิดบ่หรือว่าขาดแต่จกนี้
ยังบ่มีแต่จก
เอายังบ่มีแต่จก
จกเนาะ
อ่า
คาด
คาด โอ้จกกับคาด
อันนี้กัน
อื
ต้องเอาคาดกวดเอาเนาะป่ะ
ม
มันยังไวเนาะ
เออเออ ตอนนี้ก็เฮ็ดเอาจกเซาะเซาะเซาะให้มันพุยๆก่อนเนาะ
ไม่
อืม
ดิ้วเนาะ
แล้วก็
สองมัดพี่น้องเอ้ย
อาหาด
เอาเอาเทเด้เอาเทมันก็ใส่ให้ทำนี่ก็ได้
ต่างๆน้ำนี่แหละเนาะแต่ถือว่าดี
เออได้
น้ำลาย
เอาบ่ได้หลายเด้
<coughs> บาต้า
เทบ่ได้หลายมันจะ
<coughs> บาต้าเทกันได้เฮือนยังเอานี่ ฮุบเอาดินแห่โน่นหน้าหาตะกี้ เออ อ่า บ่าวสาลีเพิ่นเว้าหยอกโยเฮ็ดซอยกันเนาะเฮาว่าซั่นเนาะเอ้า บ่ยากดอกพี่น้องเนาะถ้าได้มาก็ซอยกันนั่นแหละบ่ยากดอก อ่า
มือจะซื้อปูนกันมา
ประมาณสองศอบได้บ่ ตัวสอบ
สอบ
สองสอบสอบเนาะเนาะพอ
สอบสองสอบกับก็ถอย อืม
นั่นก็ เฮาก็บ่ต้องเฮ็ด ยาวดอกบ่ต้าบอกว่าสาลีสองคูณสามไป <coughs> สองเมตรคูณสามเมตร สำเต็นบ่จิตเพิ่นน่ะ สองคูณสามนะ บัดมันมุงขึ้นมาแล้วมันก็บ่ได้น้อยปานใดเด้ อ่าเพราะว่าตัวเสาเฮานี่หื
สองคูณสองก็ได้
สองคูณสองบ่
เอาเพื่อว่าจริงเลย
สองคูณสองบ่
เออ
เออ
สองคูณสองเนี่ย
คือใหญ่เด้อวะ
อ้าว
สองเมตรคูณสองเมตร
อืม
เออสังกะสีจักแผ่นก็เงินมาสิ
ลืมเลยก่อนละ ข่อยได้ซื้อมาลืมเลย
เออบ่ง่ายดีนะนี่ทำไม้นิ้วนี่พอดีด้วย <coughs> หรือว่าทำเตียงเนี่ย ทำเตียง ก็ว่าไผสิไปยืนนั่นชนแดดชนฝนอยู่หั่นเนาะ
อันนี้ว่าสองคูณสองไหมนะ
ฮะ
สองคูณสองเนี่ย
อืม พอดีเหรอ เตียงเตียงนี่ ทั้งยาวนี่บ่เกินเมตรเช้าเรือเมตรห้าสิบอีน้องเนาะทั้งทั้งตัดไปสิทั้งนี้นี่สิประมาณสองเมตรแต่ว่าบ่ปะ
สองเมตรปลาย
สองเมตรปลายบ่อืมป่าเพิ่นมองแนมเบิ่งมาเดียว หาฮู้เลย เบิ่งเด้อ <coughs> สังกะสีแนมเบิ่งตาเป่าเลยเอ้าถ้าว่าสังกะสีสามแผ่นนี่เด้น่ะ หนึ่งสองสามอ่ะโอ้ซำนี้ก็กว้างเลยเด้เนาะป้าเนาะ หนึ่งสองสามถ้าว่าสี่นี่กว้างโพดหน่อยพี่ สี่แผ่นเลิงเติงอยู่พี่น้องเอ้ย อ่า <coughs> หมาดคอละบาดนี่ อึบอ่า แล้วป้าลงเบิ่งช้างเพิ่นบ่ หืม
ลงก็ลง
ลงเนาะเอามาเจ้าเป็นหยังคือนอนสั่นน่ะ
หมดหมด
ฮะ
มันงอแห้ง
มูดบ่น่ะ
หมด
ป้านอนตากป้าง่างอยู่เนาะ อืม
หมดไปในนั่นดิ
โอ้ยเออ
โอ้ยเจ็บดิ
บื้
หาตัวได้เจ็บมาจ้ะเนาะ
อ อืม ว้า
มันจะในจิต
ถ้าลงแห้งกูนี่ฮักเตียงเจ้านี่ป้าเอ้ย โอ้
นะฮะแค่นี้แล้วว่าแฟนเพื่อน
โอ้ โอ้ แต่จริงก็เจ็บอยู่ได้พี่น้องเนาะข้างอีถีดอยู่ อืม
แข่งจะฮักโอ้ย หาใหม่ก็ได้
เอออย่างนี้นะป่าเนาะ
เอามาอีกแล้วพลก็ได้
เนี่ยไปว่าตุ๊กเอาเอาว่าตุ๊กซุมืออยู่เลย
เนาะ ป้าป้าป้าย่างลงเบิ่งน้ำเพิ่นก่อนจักหน่อยหน่อยเจ้าของเฮือนบ่เบิ่งน้ำเพิ่นเพิ่นเฮ็ดไปทุกทีบเด้เออ อ่า บ่าวต้าก็เป็นคนมักเว้าหยอกแน่พี่น้องเนาะ อ่าคำเว้าคำจาใด เว้าบ่ถึกมุกถึกใจก็ขอโทษขออภัยนำ เป็นคนมักเว้าหยอกเว้าแซวแน่ อ่าอยากให้ มีรอยยิ้มเนาะ ตะกี้ เอฟ ซี เพิ่นก็ต้นตั้งฉายาให้พุ่นแหละส่วนเบาแสนนี่ก็สิออกแนวคึมๆนิ่นๆในทางแบบ หนักแน่นแน่ว่าซั่น อ่าบ่าวต้าสิออกในทางแบบเตะต้อยเว้าหยอกนำแน่ บ่าวจิตก็อ่า นิ่นนิ่นถาม อ่าเฮ็ดให้คนให้ดูตะกี้บ่าวจิตนี่ <laughs> หมากนี่ก็ต้องเอาไปหนึ่งชวนเนาะ โอ้จากมือป้าหนึ่งซีมนี่เด้อป้าเด้อเบิ่งเบิ่งไปเคาะเบิ่งก่อนเฮา เจ้าก็เคยกินอยู่บ่เจ้าก็เว้าชื่อจ้ะ เคยกินอยู่บ่ป้า ฮะ
ไข่เขานี่
เออ
เห็นตัวหนึ่งอยู่
เออมันเฮารู้ว่ามันสิเบาๆเป็นโค้งๆบ่แม่นใด หนักใด เออ
พระเจ้าหนึ่ง
อืม
เขาจะใส่มะเขือดินใส่งาน้ำตาล
เออเออเออ
เขาอันขวดเอาใจมันแล้วเขาก็มา
เออ
คันประเภทเศษน้ำปั่นเขาก็ขวดเอาทั้งนั้นขนวนมันแล้วก็
หมากสุกมัน
มันมีเครื่องเห็ดน้ำปั่นก็ได้
แค่เฮาคอเด้อหมากนึงเด้อ
เอาหน่อยไหม
เออเออบ่แล้วเฮาสิเอามืออ้างแม่น้องมินนี่เพิ่นได้ว่าเพิ่นเคยเฮ็ดกินจัก
แต่จะเก้าในมัน บงเลยยอดมันนี่หนึ่งคือพวกตึงบิงได้
บ่เออ
ถ้าก็บางเล่นยูทูบเขา
จะปลูกโลนเกิดเองมันนี่
แบบก็โผล่
เออเนาะ เอาไว้แท้ต่อข้าวเดียวนึง หั่นน่ะสิแล้วเลยโอ้ยปานนั้นป้าเพิ่นยังบ่อยากลงมาเบิ่ง
ตอนมาตรวจงานบ่
โย แน่นะ
สิแล้วแล้วสิแล้วเลยแต่ว่าฝนตกห้ามเพิ่นอันนี้นะ
เออพอดีแล้วมันทดสอบว่าหัวบ่หัวเด้
เออจะพูดได้บ่
เอ้ย คักเลยแล้วแหละ
ฝนก็ตกเนาะ
ป้ามุงเป็นอยู่บ่ เป็นบ่ จำเป็นแล้วขึ้นช่วยกันแล้วนะเฮา
โอเค
ทำนึงพี่น้อง
บ่เป็น
ไม่กับท่านตายนี่แล้วเลย ไม่กับท่าน
เอารถเด้อเสียเด้อ
โอ้
นี่จะยืมนะชูมือนี่พี่น้องเนาะ
มาเด้อ
เราว่าครับ เรา
บ่
ว่ามันขึ้นยากเด้มุ้ยบันไดเนาะเห็นป่ะ
ขึ้นละ ขึ้นเบิ่งก่อน
เออ เสาเทียงเสาเลื่อนน่ะ
เห็นแล้วผู้สิว่าตีแล้วจักรจี้ห้อยบาท
นี่ คือเราแล้วผู้นี้แล้วนี่
เออ
นอนเนาะ แป๊บเดียวเนาะ
เออ
จ้างเขาอยู่ทำยวน เป้าเอาพูดบัดเดียวที่เดียวเลย
อ๋อ งัดลงรถนะ
เอาทางมาสามคนบ่มึง สามคนไหน
สามคนคนที่สี่มันท่านขึ้น
มันขึ้นอยู่
โอ้ยยังเบี้ยวอยู่ยังเบี้ยวอยู่
เอา
ยังบ่เทิงบ่เทิง
โอ้ยน้องคนตีดึกเซเบ้าตาได้เหรอ ขึ้นไปหาที่แล้วเนาะ
โยขึ้นมาบัดบ่มีเว้าประชาก็บ่คือช่างแล้ว
คือสมอยอยู่ดิ
เออ เออเออเออ ไปได้พอเอ้า
ดิ้นมันบึ้มมันกลัว
เป็นอะไรติดกับเนาะ
ดูกลับ
เด้อเด้อ เอ๊บ เอาเฮ้ย
คือว่าติด
เดี๋ยวบ่ได้เอาคักได้
เออกู
แมวกันเขา
ง่ายโคตร
ได้ป่ะ
ไปเยอะหรอก
เอ้า บ่จือกันบ่ฉัน <laughs> บ่โอ้ยเนาะ แล้วบางทีได้เอ็มร้อยเพิ่นจะกวดว่า
เอาแผ่นสุดท้ายแล้ว แผ่นสุดท้ายแล้วผม
อันมันมันถืออยู่จักแผ่นบ่
สิบแผ่น
สิบแผ่น อ๋อ สิบแผ่นบังเด้อถ้าว่าห้องน้ำถ้าว่าถ้าว่ามุ้งอันนั่นนี่หนึ่ง สองสาม ถ้าว่าเอาสามแผ่นได้ว่าพอดีจักอันน้ำก๊อกเนาะ
เออประมาณประมาณ
สามเนาะ ประมาณสามเนาะ เพราะว่าพระจะไปชนอยู่หันพ่อพลึกเนาะ
แม่นเลยนะ
เออ
มันก็ออก
ยามฝนตกก็มาชนอยู่เพื่อนพี่เนาะ
มันก็ออกลายเติบ
เออ
ประมาณสองเมตรก็ได้แล้ว
สองคูณสองเนาะ สองคูณสอง แต่ว่า ส่วนไม้อันนี้ก็จำสองคูณสองนี่เอาสามเซนเอาเนาะ เอาในตัดครึ่งเด้ไม่ไม่ไม่นี่มีสี่เมตรมันบอก เออไม่สี่เมตร สองคูณสองสี่
พอไปสันมาพอ
หืม มันความยาวนะ
ตัวสั้น
ไม่ไม่สั่ง
อยู่ใช้ได้ป่ะเนี่ย
เออ
ลงเอาป่ะ
มีสถานะตอนมาพื้นนะเอาคือเท่งเลยนะ
หวังมันบ่ได้แล้วไม่ไม่ยาวเลยแล้วมันเหยียบบวกบ่ได้
โอ้นี่จัก นี่จัก
ไม่ยาว
ปึ๊บ
วางเลยได้ ได้บ่ไม้อันนี้จะไปเหยียบกระโตสังกะสี
เห็นบ่ บ่นะตัวยาวเลยเด้
ตัวยาวเลย
เออพาดเทิงลงมา
ยาวกาเลยกาดเลยกาดถึงเลย
ตัวนี้จัก
เฮ้ยตัวเรากาดเลย
ตัวกาดเทิงอะนะ
โอ้นี่
เฮ้ยบอต้าตัวถึงหัวเจ้านี่
ฮะ
หัวเจ้านี่ชุดๆไปเลยเยี่ยม
โอ้อยู่ อยู่เบิ่งเบิ่งค่ะชูได้ป่ะพ่อชูได้ป่ะผู้เดียว
ตูดตูดไปทางนั้นก็ได้ ตูด
เออ
จะขึ้นไปง่ายบ่
เพิ่นเอาขึ้นไปง้อยอยู่เทิง
อืม
บัวบากแล้วทางกะสีมันอ่อน
เบิ่งเบิ่งเบิ่งฉันเนาะซอย พอเพิ่นเอาได้อยู่เนาะ เออเพิ่นสิเอาลงซะก่อน
ลงลงก่อน
โอ้
ตามมันนั่นยาวระวังนะมันไหลได้ไหม
ก้มยาวก้มเลย ก้มก่อน
ก็ฉัน ก็จะ ก็ไว้
ใครดอกอ้ายเรากล้ามอยู่
เด้อเอาก็ไว้เด้อก็ไม่ขาวไว้เด้อตะปู มันเมิน ตอกตะปูก็อยู่แล้ว
อืมแน่นทึมๆบาดนี่ คักปานยัง
กินไม่ก็ไว้
<coughs>
พอเลยดิ
ได้แล้วได้แล้วบาดนี้เนาะ
กินกินหนาวออกมานี่ นี่นอนได้แค่นึงทำส่วนตรงนี้แหละคือนั่นตัดเอา มันตัดคอนตรงนี้
อ่ะไปสนอบ่าวต้าก็สิขออนุญาตลงก่อนพี่น้องเลย ขึ้นมาเก็บภาพบรรยากาศมุมสูง ให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ได้เบิ่งน้ำกันแบบงามๆคักๆพี่น้องเนาะจังหน่อยใช่ว่าโอ้ยคอยขึ้นเห็นแต่ทั้งลุ่มมาทัน เทิงไม่ได้เบิ่ง แต่มันสูงกว่านี้ก็บ่กล้าขึ้นแล้วล่ะพี่น้องเลย
เรียบร้อยเรียบร้อย
อืม
เรียบร้อยแล้วช่างนะไว้นี่
พาขึ้นได้แต่ชับนี่ละ
ปาดเงา
ปึ๊บ
เอาได้ช็อตนี่นะ พ่อกันได้เด้
ปึ๊บ
โอ้เนาะ โอ้เฮ็ด คลิปก็อยากได้ ลงก็อยากลง
นี่แหละเพื่อพี่เพื่อน้อง ต้องการอยากเบิ่งแบบทุกช็อต จัดให้พี่น้องเอ้ยเนาะ
ปีลงมาเอาอีกแล้วเนาะ
อืม
โอ้บ่เคย มากับไผน่ะ
นอกเด้อยังสิปีน
เจ้ามากับไผ
ปล่อยมา ต่อไปได้ดิแล้ว
เออตอกตอกจำนวนจำได้ก็ได้บ่ ต้นไม้ได้บ่ตัดยากแล้ว
เออ
ทำสี
ไปกับอ้ายเด้าน่ะ
โอ้ช่วงนี้วิวก่อน
ก่อสร้างพูดว่าโอ้ยว่า ป้าอ๊อดนี่ บ่ขาไก่ต้มว่ะ เอ้ บ่มีไก่ครับโอ้ยเนาะ เอาหยอกก็ชื่อได้ป่ะเอ้ยเนาะอืมเอาหยอกชื่อ งามแล้วแต่มอมอยู่แต่ว่าโอ้ไปใส่อันผาไม้อัน โซล่านี่ปัดโธสัพเอก แต่ว่าผาไม้กระจาดเท่านี่ก็โอ้ยอุ่นดีชุย นอนผู้เดียวนึงหนาวก็หาผ้าห่มตัวโตมัดผืนใหญ่ๆเด้อ อ่าใกล้จะฮอดหนาวเดือนเดือนสิบสองหัวลมออกเนาะ
แม่นแหละ
อืมขู่คองท่านมีก็หาวเปล่าเอ้ยเฮ็ดได้ไรช่ะเออ บอกหิวเปื่อยเปื่อยแล้ว แต่ลืมได้เขาคอยได้หมากนึงนะ
มาหยังน่ะ
หมากคายเขาแล้วนะ เมื่อบัด ลักปิดของป้าว่าพอแห้งแล้ว เอาเลยบ่ใครนี่ <laughs> มีแต่ว่าเอาเนาะอ่าสองคูณสองบาสลีไป
จะว่าสิเบิดจักจักเฮ็ดแต่ว่า
สาม สามเซน
เจ้าเจ้ามีประสบการณ์กว่า
สามเซน เอา
สองผู้สองเนาะ
เท่าไรเอาได้ เอาขีดในเบื้องโลกก็ได้นี่
อ่า
นี่นี่นี่เด้อ
แบบแบบเนาะ
อ่านี่ นี่
เพราะว่านี่ข่อยงานแรกเด้เขาต้องศึกษาจาก รุ่นรุ่นพี่
อ่า มันระยะจะจ้อนะเฮาบ่อยากป้ายมาชี้ก็ได้มันระยะจ้อนะ
อ่า
บ่มันบ่ได้ย่านแห้งขนาดนั้นดอกหรือว่าจากป้ายก็เด้อสมมุติเอาสิป้ายลีมันบ่
เนาะไล่ไหมบ่
เออได้ไหม
หนึ่ง หนึ่งเอาสองสามสี่ ห้าหกเนาะ
อ่า
อ่าหกเฮามาตัดครึ่งแม่นบ่สมมุติ สามเศษเอา ตัดครึ่งตัดครึ่งตัดครึ่ง
เป็นหกเซน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเห็นนะ
ไล่แห้งสั้นเข้าสั้นเข้าบัดนี้เนาะ
อ่า
แห้งหน่อยเข้าหน่อยเข้า
เอาทำสองคูณสอง
ยังที่ได้ก็เอาสี่เส้นซะ
เอา
ถ้าว่าสองคูณสองได้
สองคูณสอง
เออทำทำน้ำเพื่อนบ่สิง ของบ่เออของบ่แสนว่าเพื่อนบ่สิงสองคูณสอง
แม่ สองคูณสอง
เออทำสองคูณสองทำนั้น
เอาจักสี่เส้นนี่ใครอยู่จักเนาะ
ความความกว้างของเสาน่ะสองคูณสองแม่นบ่
แม่นแต่ว่า
บัดนี้หลังคามันกว้างกว่าได้บัดนี้
กว้างอยู่แล้วเนาะหนึ่งอยู่ได้
เออหลังคามันต้องยืนออกกว่า
แต่ไม้นี่ไม้นี่เขาต้องได้เอาหกเมตรแล้วเนาะ
แม่นมันต้องได้เอาไม้ใหญ่กว่า ไม่ไม่ยาวกว่าว่าซั่นซะ ถ้าเกิดว่าเจ้าสิมุ่งใช้ใช้ตามเสาชีวิตก็ดุนอยู่ได้บัดทีนี้
อืมหรือว่าเขายับเสา
เอายับเขาเขา
เออคันว่ายับเสากับมาให้ก็อีกแบบนึงมันก็เหมือนสองคูณสองบัดนี้มันก็ยับลง
เอายับเขาเขา เอาเขาก็ไล่หลังคานผู้สองคูณสอง เออ
<laughs>
ไล่ไล่ระยะอ่ะกว้างหลังคานผู้
คือทางผู้รักผู้ใหญ่เพิ่นว่าเอาเบ็ดแบบเดียวก็เครื่องว่าสิงว่าซั่น
เออเพราะว่า
เออเราก็ต้องแนวไม้ยาว
อืมอืม
เอาไม้หกเมตรเอาตัดตัดได้สามเมตร
ตอนแรกก็ว่าสิไปวัดเอาเจ้าเฮือนหัวสิงก่อน
เออมันขาดแล้วแหละ
เฮงเป๊ะเลยตัวนั้นน่ะ
อ่า
ขาดแล้วแหละ
ตอนนี้เราสิไปวัดเอาเฮือนหัวสิงก่อนแล้วก็จังมาไล่ไม้หั้นนะ
อื
อื
ม
ม
นั่นก็ได้
เพราะว่า นี่อ่าอันนี้มันก็ตีแบบซี่หลักมันนั่นเอาซ้ำนี้แล้วเลยซ้ำช่วงนี้หลังคามันก็ยื่นออกไปอยู่แล้ว
พอเดียวเจาะเนาะประมาณนี้ก็ได้อยู่มันกับประมาณเม็ดซาวไป
อ่า แม่น มาขึ้นอยู่ก็ว่าเฮาเนี่ยสิวัดแทกเอาหลังคาบ่สองคูณสองด้วยสิวัดแทกเอาเสาเท่านั้น
อืม
อืม
อ่าแต่ว่าเฮือนบ่สิงนั่นข้อยก็บ่ฮู้ว่าสร้างเพิ่นวัดแทกเสาบ่หรือว่า
เสา
ตัวสังกะสี
เสาเสาแล้วเนาะ
เพื่อนเพื่อนบ่จริงนะเสา
เสาบ่
เสา
อ่าซ้ำเสาก็มันก็ได้ยื่น
นี่
อ่า
ตามนั้นตามนั้น
โอเคโอเค
<coughs> เอาเอาพี่น้องเอ้ยเว้าลายยืดยาวเนาะ
ฮะชากันนะเนี่ย
ฮะ โอ้ยเกือบก็มวยกันคือแอแอดด้วยอืม
มีอย่าก็
นี่แหละนี่แหละ
เอาเอาโอเคพี่น้องจังใดก็ขอบมุกขอบใจหลายๆที่เข้ามาเบิ่งมาชมแล้วก็บ่กดข้ามโฆษณาเด้อพี่น้องเด้อเอาถ้าคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องบ๊ายบาย
เฮ็ดนะ